ครับวันนี้มารีวิวนะครับเจเจอันนี้กี่บาทนะครับ
แล้วเราตั้งชื่อให้น้องชื่อว่าอะไรนะครับ
อาร์มเจเจครับ
ไม่ใช่ที่เราตั้งชื่อใหม่อะครับ
จอนี่ครับ
มันทำอะไรได้บ้างครับ
นี่ครับ เนี่ยครับ อันนี้มันร้องเพลงได้นะครับ นี่
โอ้เป็นเพลงกล่อมนอนใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วทำอะไรได้อีกครับ เอาไปกอดใช่ไหมครับ
เรา ดูนะครับเราดูหัวนะครับ ขยับได้นะครับมือก็ขยับได้
มาจาก YouTube ช่องอะไรนะครับ อะไรโคโค่ใช่ไหมครับ cocomelon ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซื้อมาจากที่ไหนครับเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ
เดี๋ยวคิดกันนะครับ
เมกาใช่ไหม
เมกะบางนาครับ เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
นี่กดตรงนี้ใช่ไหม นี่เขาพูดว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ เขาพูดว่าอะไร
It's bedtime
แปลว่าอะไรอ่ะ
ถึงเวลานอนแล้ว
อันเนี้ย เนี่ยเฮีย
ผมที่น้องทัดนะครับ ไปดูได้ที่ช่องทัดเทนเลยนะครับแต่ตอนแรกต้อง ค้นหา search แล้วก็พูดว่าแม็กเด็กและการ์ตูนก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปในช่อง นี่นะครับ
แล้วอะไรอีกครับ
นี่ อันนี้ให้ถ่ายครับเขาถืออะไรอยู่
ตุ๊กตา
ตาถูกต้องครับ นี่นะครับกี่บาทนะ กี่บาท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูตามห้างมีขายนะคะ ใช่ไหมเย
นี่ครับ
้
นี่นะครับเมกะบางนานะครับอยู่ได้ที่นู่นเลยนะครับ
สวัสดีครับก็แล้วจอนนี่สวัสดีกันเร็วจอนนี่
ไป
สวัสดีแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แล้ว cocomelon เขามีเพลงอะไรบ้างขอตัวอย่างหนึ่งเพลงครับ ไม่ใช่หนูอะที่หนูฟังในช่องอะหนูพูดหนูร้องเพลงได้ไหม เนี่ยหนูร้องอ่ะร้องเองอ่ะ
Bed, bed, I see the bed. Yes, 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 I want to get the bed. Good, good, the bed is so good. Yeah, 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 I like it too.
บ๊ายบายฝากเลยด้วยครับ
บ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ